สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หกสิบสามนะครับข้อหกถึงสิบเอ็ดผมให้หัวข้อวันนี้ว่าหัวใจที่อยากภาวนาเสมอ ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าเราได้พูดถึงหัวใจของดาวิดที่กระเสือกกระสนหาพระเจ้าเนื่องจากอยู่ห่างไกลนิเวศของพระเจ้าและในข้อที่หกถึงสิบเอ็ดก็ได้พูดต่อไปผมจะอ่านแค่หกถึงแปดนะครับเมื่อข้าพระองค์คิดถึงพระองค์อยู่ขณะบนที่นอน ภาวนาถึงพระองค์ทุกโมงยามเพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์เปรมปรีในร่มปีกของพระองค์จิตวิญญาณข้าพระองค์เกาะติดอยู่ที่พระองค์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำชูข้าพระองค์ไว้อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดให้หัวใจของข้าพระองค์หลายเหมือนหัวใจของดาวิดที่อยากจะภาวนาถึงพระองค์เสมอ อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนตรงนี้ได้พูดถึงสิ่งสองสิ่งด้วยกันที่เป็นตัวชี้วัดว่าเราเองอยากภาวนาพระเจ้าหรือเปล่าในตอนต้นในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าได้พูดถึงความลำบากที่เข้ามาเขาอยากจะภาวนาพระเจ้าแม้ในความยากลำบากแต่ตอนนี้ได้พูดถึงท่าทีของเราครับก็คืออันที่หนึ่งหัวใจที่อยากภาวนาพระองค์แม้แต่นอนก็คิดถึงเคย อยู่ในพ่วงภวังค์ที่สรรเสริญพระเจ้าในการนอนหลับไหมครับผมว่ามันยอดมากเพราะเราเองนั้นได้พึ่งพระองค์ในแต่ละวันและจบลงก็คือจบกับพระเจ้า จบกับพระเจ้าหมายถึงว่าเราเริ่มวันใหม่กับพระเจ้าและตลอดวันเราพึ่งพระเจ้าเมื่อเราก่อนนอนเราก็พึ่งพระเจ้าใช่ไหมครับและเมื่อเรานอนลงไปเราก็จะภาวนาถึงพระองค์มันจะเป็นภาพที่ยอดเยี่ยมมากนะครับดาวิดบอกว่าในความยากลำบากยากจะหลับลงแต่เขาก็ภาวนาพระเจ้าเมื่อหลับลงไปแล้วก็ยังคิดถึงพระเจ้าว่าพระองค์จะตามมาทุกที่นะครับแต่ไม่ใช่คิดถึงพระเจ้าจะโบยตีเขานะครับแต่เขาคิดถึงความรักของพระเจ้า เอาละครับนึกถึงภาพของทหารยามที่มีการสับเปลี่ยนยามตลอดเวลาสับเปลี่ยนยามเพราะเป็นหน้าที่ของเขาแต่สำหรับเราที่เราเองภาวนาถึงพระองค์นั้นไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่แต่ตาของเรานั้นจ้องมองที่ความรักพระองค์เสมอข้อเจ็ดครับบอกว่าที่เขาเองภาวนาพระคำพระเจ้าแล้วก็อยากจะติดตามพระเจ้าตลอดเวลานั้นแม้แต่จะนอนหลับเพราะว่าเหมือนกับลูกนกที่แม่นกกกอยู่ลูกนกจะชอบนอนที่คุณแม่ของเขาใช่ไหมครับจะใช้ความอบอุ่น เหมือนลูกนกที่อยู่ใต้ปีกพระคัมภีร์บอกว่าจิตวิญญาณข้าพระองค์เกาะติดที่พระองค์คนอื่นอาจจะตีความภาพอื่นนะครับแต่ผมนึกถึงภาพลูกลิง ลูกลิงเนี่ยนะครับเวลาแม่มันห้อยไปไหนก็ตามห้อยโหนโจรทะยาน มันก็จะเกาะคอของแม่ไม่หลุดออกมาเพราะอะไรครับเพราะมันอยากจะอยู่ใกล้แม่ของมันมากนะครับแล้วก็พึ่งพิงแม่เสมอเป็นทารกที่ต้องพึ่งพิงการอุ้มชูจากพ่อแม่นั่นคือประการที่หนึ่งครับแม้นอนก็ยังภาวนาอันที่สองแม้ศัตรูอยู่ล้อมรอบก็ยังอยากจะสรรเสริญดาวิดกำลังบอกว่าแม้ศัตรูอยู่รอบเขาครับคนแสวงหาชีวิตข้าพระองค์เพื่อทำลายข้าพระองค์เขามอบข้าพระองค์ด้วยฤทธิ์ดาบของเขานะฮะตอนนี้ได้พูดถึงพวกเขามีอำนาจเยอะและเขาอยู่ล้อมรอบแต่พระคัมภีร์บอกว่าสุดท้ายเขาจะต้องถูกมอบไว้เขาจะเป็นเหยื่อของสุนัขจิ้งจอกดาวิดมั่นใจว่าพระเจ้าจะปกป้องเขาและคนเหล่านั้นพระคัมภีร์บอกพระเจ้าจะจัดการ เป็นเหยื่อสุนัขจิ้งจอกคำว่าจิ้งจอกในที่นี้นะครับมาจากในภาษาเดิมเป็นภาพของสุนัขจิ้งจอกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแจ็คเกิลแจ็คเกิลเนี่ยนะครับมันจะเป็นสุนัขจิ้งจอกที่กินซากสัตว์เป็นอาหารมันไม่ได้ล่าเหยื่อนะครับแต่ไปกินซากสัตว์เท่านั้นเองดังนั้นเองหมายความว่าชีวิตของเขา จะถูกคนอื่นฆ่าตายและแถมซากศพก็ไม่มีเหลือชิ้นดีแม้แต่เน่าและยังมีสัตว์อื่นมากินจนหมดนั่นเองหมายความว่าจะเป็นชีวิตที่เต็มด้วยคำแช่งสาปดาวิดมั่นใจอย่างนั้นว่าคนที่ทำร้ายเขาเมื่อเขาทำถูกต้องต่อพระเจ้าพวกนี้จบไม่ดีจบไม่สวยแน่นอนแทนที่ดาวิดจะไปหมกมุ่นกับให้พระเจ้าจัดการศัตรูดาวิดกลับหมกมุ่นกับการสรรเสริญพระเจ้าวันนี้อย่าไปหมกมุ่นนะครับเวลานอน ตอนหลับกลางคืนอย่าไปหมกมุ่นว่าใครทำอันตรายเราทำร้ายเราให้หมกมุ่นกับสรรเสริญพระเจ้าแล้วเราจะเห็นพระพรของพระเจ้ามากมายอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าของข้าหลายเป็นเหมือนดาวิดแม้จะนอนก็ยังภาวนาถึงพระองค์แม้ศัตรูอยู่รอบข้างก็ยังอยากจะสรรเสริญพระองค์ขอให้หัวใจของหลายเป็นเหมือนดาวิดอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนเจริญพรครับ